สวัสดีปีใหม่ ปี 2565 เพื่อนๆทุกคน ผมวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงกันเด็ก วันนี้ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน อยู่ก็บ้านเด็ก ก็เลยจะมาซ่อมพัดลมเพื่อนบ้านเอามาให้ช่วยซ่อม หลังจากกินข้าวกินน้ำกันแล้วเนี่ยก็ ซ่อมไปด้วยกันเพื่อนๆเลย มาดูว่ายี่ห้ออะไร เป็นพัดลมติดผนัง ฮาตาลิ ขนาด16 นิ้ว เลือกกระจุยกระจายอยู่นี่ ดูเพจที่ข้างหลังว่าไง ตามสไตล์ต้องดูเพจก่อนดูรายละเอียดว่างั้นเถอะ โอ้ย เพจก็ไม่มีแล้วเนี่ยกระดาษเปื่อยหายหมดเลยเอาช่างมัน ลื้อมานั่นก็เป็นไงทุนมันใหม่ดำปื้ดปือเนี่ย อย่างเงี้ย ไปจ้างเขาพันก็หลายตังค์คือกัน เลยสั่งซื้อเลย สั่งซื้อในโทรศัพท์เนี่ยเปรียบเทียบราคากระลาดแล้วว่าอันไหนมันถูกกว่าแพงกว่าก็สั่งซื้อมาเลยตรงรุ่น มา เดี๋ยวจะมาลุยพร้อมกันนะเด็ วิธีการและขั้นตอนการเปลี่ยนสเตเตอร์เนี่ย มันยุ่งยากหรือ ทำยากง่ายแค่ไหนนี่สเตเตอร์ที่สั่งมา ได้มาแล้วเดี๋ยวแกะดูก่อนเหมือนไหม แกะดูเลย เหมือนไหมล่ะเนี่ย สั่งมาในโทรศัพท์ได้เดี๋ยวนี้ง่าย ห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลย เขาจะมีกระดาษมาให้แผ่นนึงเนี่ย ใส่มาข้างในเนี่ยบอกรายละเอียด ไฟ สีขาว คาปาเหลืองดำ เบอร์1สีแดงเบอร์2สีเทาเบอร์3สีดำ สายสาย สีน้ำเงินเขาบอกรายละเอียดมาพร้อมเลยเนี่ย ง่ายเดี๋ยวนี้ง่ายสะดวก เนี่ย ของใหม่กับหน้าตาไง เหมือนกันเลย เดี๋ยวใส่เด้ มอเตอร์ใส่ ตัวนี้เป็นสวิงไฟฟ้าเขาเรียกว่าสวิงไฟฟ้าเนี่ย แบบมันใช้ไฟฟ้ากระตุกปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเนี่ย มันไม่ได้ใช้แบบเมนวลคือดึงปกปกแบบนี้ไฟฟ้า เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ อะ ของเก่าเนี่ยทิ้งอย่างเดียวขั้นแรกก็ ลื้อทั้งหลังมันนี่ก่อน เลือก่อนเด้อ ง่ายๆดอกไอ้ลื้อเนี่ยใครก็ลื้อได้ ลุยเลยเพื่อนเด้อ สายเก่าเนี่ย บัดกีออก บัดกีออกเลย บัดกีออก บัดกีตรงไหนอ่ะ1 2 3เนี่ยบัดกีออกเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้สายใหม่อยู่แล้ว บัดกีไม่ได้บัดดีไม่ได้ก็ตัด ตัดออกเลยนี่ออกแล้ว แล้วก็ดึง เดี๋ยวใส่สเตเตอร์เข้าไปนี่ก่อนลูกปืนเนี่ยหัวท้ายเนี่ย เปลี่ยนทิ้งไปเลยถ้าแบบเนี่ย มันมีเสียงดังหน่อยๆแล้ว ใช้ไม่นานก็จะดังแรงขึ้นเปลี่ยนทิ้งไป เปลี่ยนทิ้งเดี๋ยวหาลูกปืนมาใส่ใหม่ก่อน ดูที่เบอร์อะไร มาแล้วเนี่ย สำหรับพัดลมเด้อโดยเฉพาะเนี่ย608เนี่ยเบอร์ของเก่าทิ้งไปนี่ ลูกปืนที่ได้มาแล้วก็ใส่ไปงี้เลยเด้อเนี่ย หัวท้าย ใส่ไปเลยเปลี่ยนทิ้งไป แต่ถ้า มันไม่เสียหรือไม่ดังเนี่ยก็ใช้ของเก่าได้ แต่เนี่ยสองลูกเนี่ย มันเริ่มมีเสียงดังแล้วเนี่ย ก็เลยต้องเปลี่ยนทิ้งไปตัดปัญหา เอา เดี๋ยววางไว้ก่อน ลอยไปเมิดเนี่ยมีกี่เส้นลอยเข้าไป นี่ ลอยเข้าไปเงี้ย แล้วก็จัดมันดีไม่ต้องเคาะเด้อไม่ต้องไปตีแรงดอกเนี่ย มันจะพอดีๆกันเลย มีบางเขาอยู่ ใส่ละ ใส่แล้วก็ตามด้วยนี่ ใส่เข้าไปงี้แหละเนี่ยอย่าลืมยางรองเด้อนี่ ด้านหน้าด้านหลังต้องใส่นี่ใส่ไปก็ลูกปืนนี่ก็ได้นี่ ใส่ไปอย่างนี้ก็ได้ นี่ใส่ไปนี่ หรือที่ใส่อย่างนี้ก็ได้นี่ ใส่ได้หมด แล้วแต่สะดวกเอาใส่ ใส่แล้วก็ประกบไปไง ประกบเขาไง ประกบแล้วหาน็อตมาใส่ดิ ใส่ก่อนเด้อนี่น็อตก็ใส่งี้แหละ น็อต4ตัวนี่ใส่เข้าไป เอาเดี๋ยว ใส่น็อตประกอบก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ขันให้แน่นน็อต4ตัวนี่ เหมือนรุย ไม่มีรุนพอดีเพราะมันพอดีของเขาอยู่แล้ว ลอยแมบลงมานี่ นี่ ลอยลงมาแล้วก็มาจกตรงนี้ดึงเอาจกดึงช่วยด้วยดิ เดี๋ยวขอบัตรกีก่อนเด้อ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง บัตรกีตามสีนี่ ตามสีเบอร์เขาบอกเนี่ย เขาบอกว่าไฟอะไรสีอะไรอะไรยังไงนี่เขาบอกนี่บัตรกีเข้าตามสีเลยมาเดี๋ยว บัตรกีก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดลองกัน ว่า1 2 3ถูกต้องไหมสวิงถูกต้องไหมร้อยสายมางี้แล้วก็ เดี๋ยวบัตรกีเลยใส่ถูกตำแหน่งเด้อล่ะ เบอร์1แดงก็ใส่เข้าไป เบอร์2สีเทา เบอร์3สีดำ1 2 3ใส่หมดแล้วนี่สีขาวเด้อนี่ที่เขาบอกว่าขาวไฟนี่ ขาวไฟ ต่อกับไฟนี่ ขาวไฟก็ต่อไป ไฟมาจากไหนไฟมาจากนี่เลยนี่สายที่เสียบไฟบ้านนี่ ต่อไปเลย เหลือเส้นหนึ่งเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย น้ำเงินบอกว่าสวิงมอเตอร์เนี่ย สวิงเนี่ย สีน้ำเงินสวิงอยู่ไหนล่ะ สวิงก็ใส่นี่ดิ นี่สวิง เนี่ยสีน้ำเงินใส่สวิงมอเตอร์เนี่ย ตามที่เขาบอกแล้วเสร็จแล้วก็จัดให้เรียบร้อย นี่เราก็ประกอบไป ประมาณนึงแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยประกอบ สมบูรณ์แบบอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะใส่ใบลองเปิดดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเอาใส่ใบก่อนเลย เดี๋ยวถ้า เราประกอบ ดิบดีเรียบร้อยแล้วใส่แล้วมันทำงานไม่ได้ก็จะเสียเวลาลื้อ ปลั๊กมานี่ ปิดก่อนนี่ ปิดละศูนย์แล้วนี่ปิดไว้ เสียบก่อน เสียบปั๊บเปิดเบอร์หนึ่งก่อน เบอร์หนึ่งอ้าว หมุนแล้วเนี่ย เบอร์หนึ่งหมุนแล้ว ใช้ได้ละ เบอร์สอง แรงเงียบเลยเงียบจี๊ด เบอร์สาม เนี่ย1 2 3ใช้ได้เบอร์ละเอาเราสวิงสายที ได้ไหมเอา สาย เนี่ย สายก็ได้ เอาปิด 1 2 3ก็ได้สายก็ได้คือสวิงเนี่ยได้ แสดงว่า ต่อถูกต้องตามที่เขาให้รายละเอียดมา มา เดี๋ยวประกอบ สมบูรณ์แบบเราก็จะมาลองกันอีกทีหนึ่งกันเด็ ประกอบเรียบร้อยสมบูรณ์แบบทุกอย่างละ เดี๋ยวลองเดี๋ยวทีนี้ เสียบไฟแมป เปิดเบอร์หนึ่งดึง ปั๊บเบอร์หนึ่งอ้าวนี่ หมุนแล้ว สวิงที่สายที่เอาสาย นี่ สาย นี่แล้วเนี่ย เบอร์สอง ใช้ได้เลยเด้เงียบเลย เบอร์สามที่ เบอร์สามก็ยิ่งแรงไปใหญ่ เอา หมุนตรง เนี่ย ตรงก็ได้ ปิด ปิดแล้วเนี่ย ปิดแล้ว สมบูรณ์แบบดี รู้ปัญหาเนาะ พัดลม สเตเตอร์ไม่หมุน เปลี่ยนสเตเตอร์ เปลี่ยนง่าย ไม่ยุ่งยาก ก็เอาเท่านี้เนาะคลิปนี้ ต้นปี65ฮาตาลิ16นิ้ว ติดผนัง เปลี่ยนสเตเตอร์ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมขอให้ อย่าเจ็บ อย่าจนโชคดี มีเงินใช้ทั่วหน้า เดี๋ยวคลิปหน้ามีงานซ่อมชวนเพื่อนๆมาซ่อมด้วยกันนี่แหละมาแบ่งปันความรู้กันไป ถ้าดูแล้วมันตรงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านก็นำเอาไปใช้ได้เพื่อนเด้อ ถ้านี่ก็ ขอให้ทุกคนโชคดี ตลอดปี ตลอดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ